ค่ะตอนนี้นะคะ ก็บวงสรวงทำพิธีสมโภชเสร็จไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
เอานะครับเรียนเชิญครับพี่น้อง
มารอดูดนตรีจ้าวันนี้นะคะดนตรี
นะที่ เดินทางมาแล้ว นะครับเข้ามาสู่ทางกองบุญกองกุศล
ตอนนี้เก็บโต๊ะแล้วนะคะ
นะทางด้านในก่อน
เก็บโต๊ะ
นะฮะเข้ามาสู่กองบุญกองกุศลทางด้านใน ก่อนดอกไม้ธูปเทียนทอง
อาลีเก็บโต๊ะไปนะคะ
นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะ
เอาเก็บส่งวัดบางปิ้งเหรอคะ
นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาเอาเรียนเชิญจ้าเรียนเชิญเลย นะครับมาไหว้ปิดทองนะฮะหลวงพ่อประทานพร
อาก็เก็บไปนะคะ
นะหรือว่าองค์หลวงพ่อโตก็ได้
หลานก็ถ่ายทำคลิปจ้า
นะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของวิหารหลวงพ่อโตนั้น
ดูอานะคะ อาสวยยังไงหลานก็สวยอย่างนั้น
นะเข้าได้แล้ว นะเข้าได้แล้ว
ดู
เอา ว่าใครเอาไปแอบไว้ ตรงว่าใต้พานนะ
อาขยันไหมคะอาขยันไหมคะ
นะไม่รู้ว่าใครเอาโอ้พอดีว่าถุง
ตะกรุดเหรอ
นะ ว่าถุงมันไปบังยังเหลืออีกไม่กี่ดอกเอง
ตะกรุดเหรอ ตะกรุด
แต่ขุดจะหมดแล้ว นะเมื่อกี้นี้หาไม่เจอหากันจนทั่วตู้แล้ว
เหนื่อยไหมคะ
อยู่พอดี มันไปอยู่ที่ก้นขัน นะมันไปอยู่ที่ก้นขันหรือว่าก้นบาทเนี่ยยังเหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วเนี่ย นะฮะยังเหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วจะหมดแล้ว นะเร็วเลยเร็วเลย
เอาเร็วเลยค่ะตะกรุดค่ะตะกรุดวัดแครายนะคะ
นะ ว่าดอกละ 200ดอกละ200จะหมดแล้วโอ้โหอยู่ผู้ใหญ่น้อยจะทันไหม้เนี่ยนะอยู่ผู้ใหญ่น้อยจะทันได้เลย
โอ
นะเร็วเลยนะฮะยังเหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วเมื่อกี้นี้อยู่ที่ประกาศไปว่าหมดนะหมดจริงๆนะแต่ไม่รู้ว่าคณะกรรมการเอาไปใส่ไว้อยู่ก้นบาท นะยังหมดแล้ว
อุ้ยสะดุดอ่ะ
นะถ้าชุดนี้หมดคงจะหมดจริงๆเลย
อาสะดุดรักเปล่าอา
นะฮะ
สะดุด
โดยเฉพาะตะกรุดนั้น
ตะไอ้นี่มันสะดุดคลิป
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ จานมือเอง นะฮะจานมือเองโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า อยู่อาจารย์ไม่ใช่เป็นเกจิดัง นะเลยไม่อยากจะตั้งแต่ด้วยเหตุที่
รอบๆนะคะ
วัดสุวรรณรัตนาราม
รอบๆ
นะของเรานั้น60 ปี
นะคะรอบๆเดี๋ยวเราจะมาดูดนตรีกันนะคะมาดูดนตรี
60 ปีนั้นสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียว
คนเริ่มมาแล้วนะคะ
ว่ายาวหมดอีก
อุ้ยจะไปจองตะกรุดดีไหม
โอ้ว่าเหลือแต่สั้นนี่ อย่างไหนอย่างสั้นอย่างยาวเลย
จะไปจองตะกรุดดีไหมคงไม่ทันคนเพียบเลย
นะครับ ก็เราถือว่า เป็นในส่วนของอยู่ที่ เป็นวัตถุมงคล นะขุนพลพระเครื่อง
นี่นะคะนี่นะคะ
นะวัตถุมงคลขุนพลพระเครื่องกัน นะ ยังเหลืออีกเยอะไหมเอ่ย นะถ้าหมดแล้วรอบนี้คงจะไม่มีแล้ว นะโดยเฉพาะในการ ว่าพุทธาภิเษก นะฮะโดยเฉพาะพุทธาภิเษกนี่
ไปจองตะกรุดกันค่ะ
มีในส่วนของหลวงพ่ออวยพร
นี่นะคะ
หลวงพ่อแป๊ะนี่ แล้วว่า นะฮะหลวงพ่อจำนงนี่ นะฮะหลวงพ่อนิยมนี่ นะฮะมีเยอะโดยเฉพาะเจ้าคณะภาค14วัดไร่ขิงนะมาเป็นประธาน นะครับก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับเดินทางมาปลุกเสก นะกันเยอะ นะหรือว่าพระครู สา พระครูโสพลสาคอนกีนะครับหรือว่าหลวงพ่อสำอาง นะฮะวัดพันธุวงศ์นี่หลวงพ่อบุญล้อม นะครับหลวงพ่อบุญล้อมวัดบางปา นี่ นะครับมีเยอะ
ไก่ มีไก่นะคะไก่
ครับหมดแล้วใช่ไหม นะ ยังเหลืออีกกี่ดอกนะตะกรุดนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่ง
นี่หลวงพ่อประทานพรนะคะ
นะฮะ บางท่านบอกว่าวัดสุวรรณรัตนารามของเรา